สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วรรณพร ฉิมบรรจงทิ้งชีวิตนางเอกหนีวงการถูกสังคมตราหน้า หากจะพูดถึงนางเอกดังในอดีตหลายคนคงจะมีชื่อนางเอกในดวงใจกันมากมายหลายคนและหนึ่งในนั้นคงจะไม่พ้นชื่อของสาวสวยอย่างทราย วรรณพร ฉิมบรรจงอดีตนางเอกที่โด่งดังมากๆในยุค เก้าสิบ โดยเริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และโด่งดังจากการแสดงละครเรื่องแม่ย่านางโดยรับบทเมธาวันหรือเมซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องและมีผลงานละครอื่นๆอีกมากมายด้านการแสดงภาพยนตร์เธอได้รับโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องถนนนี้หัวใจข้าจองคู่กับเจมนทนและมีผลงานละครเรื่องสุดท้ายของสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดคือเรื่องกระต่ายหลงจันทร์เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงได้เพียงสามปีก็พบกับข่าวที่ไม่ใช่ความจริงแต่เมื่อพิสูจน์ตัวเองได้แล้วก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ในการทำงานอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีจุดพลิกผันทำให้ทรายตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงไปในที่สุดโดยเจ้าตัวเผยว่าก็ผันตัวมาทำงานศิลปะและก็ได้ไปเรียนต่อที่อินเดียจริงๆแล้วตอนเริ่มทำงานในวงการบันเทิงเป็นเพราะความบังเอิญมากกว่าอาจเป็นเพราะว่าตอนนั้นหน้าตาเข้ากับวงการเลยได้ตำแหน่งแล้วก็เป็นช่วงหาเงินด้วยก็เลยทำงานทุกอย่างเท่าที่ทำได้แต่ว่าความฝันจริงๆของเราไม่ใช่การเป็นดาราเพราะลึกๆของเราแล้วเป็นคนชอบงานศิลปะชอบอ่านหนังสือซึ่งอาจจะมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นเล็กน้อยพอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะดูแลตัวเองได้แล้วคือจุดที่เราคิดว่าเราน่าจะลาออกจากวงการบันเทิงได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเกิดมาเป็นดาราอยู่แล้วไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตที่เป็นดาราที่สื่อมาถ่ายรูปซึ่งทรายทำศิลปะช่วงที่ยังเป็นดาราอยู่ด้วยก็จะมีทั้งการวาดรูปการออกบูธออกงานที่ตัวเองรักอยู่และพอถึงจุดที่เราแข็งแรงและออกจากวงการมาได้ส่วนตอนนี้สนุกมากเลยค่ะหลังจากที่ออกจากวงการมาก็เริ่มทำงานของตัวเองจริงๆเราไม่ได้คิดที่ตัวเองจะต้องเป็นคนดังหรืออะไรเราแค่อยากได้พื้นที่ส่วนตัวที่ตัวเองมีความสุขสมมติว่าถ้าเราไม่มีงานทำจริงๆเราก็อาจจะไปเปิดร้านขายอาหารมันก็จะเป็นร้านที่อร่อยที่สุดเพราะว่าเราจะใช้ใจทำเราไม่ต้องมีเงินเยอะๆเราไม่ได้สนตรงนั้นแต่เราจะไม่เป็นปัญหาของสังคมเราจะต้องดูแลตัวเองได้และพอเรามีความสุขเราก็แค่เดินออกมาจากตรงนั้นคิดแบบนี้ค่ะและศิลปะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วมีสมาธิและมีความสุขท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ